อ่ะมาดูคู่เอกรายการครับพาตาช่างเรียบร้อยแล้วครับภาคที่4ครับอ่ะแนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับผม
ครับผมดอกไม้ป่าเขาต้องกระจีน
ดอกไม้ป่าวันนี้ 115ล่าสุดที่ชกมานี่100เท่าไหร่114
ครับ 113
113 114เวทที่ดีที่สุดของเราอ่ะ
115ครับ
115นี่นะคุมไหม115นี่
5 โลกว่าครับ
5 โลเมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
.2ครับ
ผ่านฉลุยนะ
ครับ
ซ้อมอยู่ที่อุบล
ครับ
กี่วันนะซ้อมมา
1 เดือนครับ
เดือนหนึ่งเราเป็นมวยไงฝีมือหรือว่ายังไง ฝีมือนะชกกันมา3ไฟต์เป็นไงบ้างไงเพชรมาลัยเนี่ยยังไง
ก็ชนะทั้ง3ไปครับ
เขามีเมียเขามีอะไรบ้างที่ชกมาครับ
เขา
เขาเดิน
ครับ
แต่เราไม่มีปัญหาเรารับได้หมดเราน่าจะลอยเขาหน่อยไหม
สูสีครับ
สูสีเราสูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
57ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
18ครับ
3ไฟต์หลังเป็นไงผลงาน
ก็แพ้ครับ
แพ้หมดเลย
ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
ก็ก่อนชนะโลดจุหลังมาอย่างว่าสะดุดนะแต่วันนี้ความมั่นใจเป็นไงบ้าง
ก็มั่นใจเต็ม
ต้องกลับมาเกิดอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ครับ อุบลครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์และทั่วประเทศเลยวันนี้
ก็
กูเอกด้วย
วันนี้ฝากเชียร์ดอกไม้ป่าซอตรงปราจีนนะครับเต็มที่ครับผม
โอเคช่วงนี้น้องชาย มาดูคู่เอกทำรายการครับน่าจะเป็นภาคที่4แล้วบ้างเอาแนะนำตัวทางบ้านนะครับ
แล้วผมเพชรมาลัยเพชรเจริญมิตรครับ
ภาค4ไหม
ครับ
โอ้โหยังไม่แตกเลยวันนี้ต้องแตกกันนะวันนี้พิกัด
115
115เราชก3ไฟต์มา115หมดไหม
114ครับ
ขอ114หมดเลย
ครับ
มีมวยรอบด้วยไหม
ไม่รอบเลย
อ๋อแต่วันนี้ขยับเข้ามานิดนึง115พอเช้าลงมาเกินเท่าไหร่
เกิน.9ครับ
สบายสบายนะเราซ้อมอยู่เพชรเจริญวิทย์เหมือนเดิม
ครับ
กี่วันซ้อมมาเอา
3 อาทิตย์ครับ
เรายกมาเขายกมาแทนไหมเนี่ย
น่าจะรายการผมเลยครับ
รายการเราใช่ไหม
รายการที่ปกติต่อยวันที่5ครับแล้วก็เลื่อนมาวันที่6
ไม่ อ๋อแต่ เริ่มมาก่อนไม่มีปัญหาร่างกายปึ๊กสูงเท่าไหร่ความสูง
ครับผม 165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
56ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
22ครับ
3ไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้างช่วงหลัง
ก็ชนะเพชรสุวรรณแล้วก็แพ้เหนือพยัคฆ์แล้วก็ล่าสุดชนะราชันไป
ชนะ2ไฟต์ก็พลาดไปไฟต์หนึ่งก็เริ่มดีขึ้นนะ
ครับ ครับ
เราเป็นมวยไงเปิดเกมรอบฝีมือ
เปิดเกมดวลเขาครับ
ดอกไม้ป่าชกมา3ไฟต์ก็มีอะไรบ้างที่เห็นที่ว่าที่เรากังวลเวลาชก
ก็มีแข้งซ้ายครับหยุดแข้งซ้ายได้ต่อยซ้าย
แก้มาเรียบร้อย
ครับ
วันนี้เอาอะไรไปสู้กับดอกไม้ป่าวันนี้
ก็วันนี้ก็ลูกขยันครับ
ขยันเดินบี้เดินชนนะคิดว่าต้องไข่แตกไหมวันนี้
ครับผม น่าจะครับ
มั่นใจนะเราเป็นคนจากจังหวัด
มั่นใจครับ มหาสารคามครับ
อ่ะฝากให้ขับเชียร์นะครับผม
พอวันนี้ฝากเป็นแรงใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับแพ้ชนะ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับผม
ขอบคุณครับ